เรามาที่นี่นะ ไม่ใช่เพื่อมาสบาย แต่มาเพื่อฝึกตน แต่การฝึกตนเนี่ย ส่วนก็คือการที่เราได้ มาเรียนรู้ เรื่องตัวเอง โดยเฉพาะ เรื่องจิตใจ ซึ่งก็สัมพันธ์กับร่างกาย เป็นการเรียนรู้ที่ ไม่ใช่อาศัยการฟังหรือการอ่าน แต่เกิดจากการ เฝ้าสังเกต เวลาเราพูดถึง การเรียนรู้เนี่ยนะ สิ่งที่เรา เรียนรู้เนี่ย บางทีเราก็เรียกว่าความรู้ ความรู้ของพวกเรานี่ สะสมมาเยอะแล้วนะ เราเรียนรู้อะไรมามากต่อมากตั้งแต่ เรียนอนุบาล จนกระทั่งเรียนจบแล้วก็ยัง สะสมความรู้ จากการอ่านจากการฟัง แต่ส่วนใหญ่มันเป็นความรู้ นอกตัว หรือไม่ก็เป็นความรู้ที่เกิดจากการฟัง การบอกเล่า เพียงแต่ว่าคนที่บอกเล่า อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ แล้วเขาไม่ได้บอกเล่า ด้วยคำพูดแต่บอกเล่าด้วยข้อเขียน อย่างตำรับตำรา มันไม่ใช่เป็นความรู้ที่ เกิดจากการ เฝ้าสังเกต ด้วยตัวเราเอง ไอ้ความรู้ที่เกิดจากการ ได้อ่านได้ฟังเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีประโยชน์นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ ลืม บางที่เรียกว่าคืนครูบาอาจารย์ไป ไม่ว่าจะเรียนมาเยอะอ่านมามาก แต่ที่มันหลงเหลืออยู่ในหัวเราหรือจำได้ อาจจะมีไม่ถึง 5% นะหรืออาจจะแค่ 1% ก็ได้ เรื่องนั้นคือว่า ไอ้ความรู้เหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะแปรเปลี่ยนไปได้นะ สิ่งที่เรา เคยรู้มาหรือ คิดว่ารู้อยู่ตอนนี้เนี่ย มันอาจจะล้าสมัยหรืออาจจะไม่ใช่ความรู้ไปแล้วก็ได้ อย่างความรู้ที่หลายคน จดจำมา เช่นความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย อย่างเราได้เรียนรู้มาว่าเนี่ย การกินไข่เนี่ยนะ ถ้ากินมากๆกินทุกวัน มันทำให้มีคอเลสเตอรอลสูงในร่างกาย ตอนหลังเนี่ย เราก็เลยกินไข่กันน้อยลง เรียกว่าคนที่มีอายุมาก แต่เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ก็พบว่า กินไข่ทุกวันนี่ มันไม่ได้เป็นอันตรายกับร่างกายเลย ขนาดเรียกว่าสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกานี่ ที่เคยแนะนำว่าเนี่ย ไข่มีคอเลสเตอรอลสูง อย่ากินไข่เกิน3ฟองต่ออาทิตย์ ตอนนี้เขาบอกใหม่แล้วว่ากินได้ทุกวันเลยนะวันละฟองวันละฟองเนี่ย เพราะว่าไอ้คอเลสเตอรอลในไข่เนี่ย มันไม่ได้สัมพันธ์กับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ถึงแม้ในไข่มันจะมีคอเลสเตอรอลทั้งคอเลสเตอรอล ที่ดีคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีหรือทั้งไตรกลีเซอไรด์สูง แต่ว่ากินเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ คอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายเราสูงไปด้วย มันไม่สัมพันธ์กัน นี่กลายเป็นความรู้ใหม่นะไอ้ความรู้ที่เราเคยรู้มามันกลายเป็นความรู้เก่าไปแล้ว แต่ก่อนเนี่ยเฮ้ยจะกินไข่นี่ต้องระมัดระวัง ทีนี้บอกกินได้เลยนะกินวันละฟองได้ทุกวันเลย โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจโรคความดันนี่ไม่มีอันตราย สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาอยู่นะครับ สนับสนุนให้กินวันละฟองทุกวัน เพราะมันเปลี่ยนความรู้ของคนเราเลยนะ อันนี้เขาก็อ้างว่ามันเกิดจากการทดลองว่าเนี่ยเอาให้คน3กลุ่มนะคนหนึ่งกิน ไข่ วันละฟองอีกคนหนึ่ง กลุ่มหนึ่งไม่กินไข่เลย อีกกลุ่มหนึ่งกินไข่น้อยๆหน่อย ปรากฏว่าค่าเลือดเนี่ยพอๆกันเลยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ไม่ว่าโดยเฉพาะในเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ ก็เลยบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวนี้กินได้แล้วนะไข่เนี่ย เอาไข่ต้มไข่ลวกวันละฟอง ก็กลายเป็นความรู้ใหม่นะไอ้ความรู้เดิมนี่ มันถูกลดระดับไปแล้วนะ ไม่ใช่เป็นความรู้เก่าอาจจะเป็นแค่ความเห็นหรือทฤษฎีก็ได้ ความรู้มันกลายเป็นทฤษฎีหรือเป็นแค่ความเห็นไปซะละ ตกอันดับ มีความรู้ใหม่มาแทนที่ แต่ว่าไอ้ความรู้ อีกชนิดหนึ่งนะที่มัน ไม่มีวันแปรเปลี่ยนไปนะ เพราะมันเป็นความรู้ที่เกิดจากการเฝ้าสังเกต ตัวเราเอง มันเป็นความรู้ ชั้นหนึ่งหรือความรู้มือหนึ่งนะไม่ใช่ความรู้มือสอง ไอ้ความรู้ที่เราได้จากการอ่านการฟัง นะแม้มันจะมีประโยชน์แต่มันก็เป็นความรู้มือสอง นะ คือฟังเข้ามานะเพียงแต่ว่า คนพูดนี่เขามีเหตุมีผลมีหลักฐานมาประกอบ ทำให้น่าเชื่อถือ แต่มันก็ไม่แน่นะเพราะว่าวันดีคืนดี ไอ้หลักฐานที่มายืนยันมันเพราะว่ามันยังไม่ครบถ้วน มันก็เลยกลายเปลี่ยนเป็นจากความรู้กลายเป็นทฤษฎีหรือกลายเป็นความเห็นไปซะแล้ว แต่ความรู้เรื่องกายเรื่องใจที่เกิดจากการที่เราเฝ้าสังเกตเนี่ยมันเป็นของจริงนะ มันเป็นของจริงโดยเพราะถ้าเราไม่เอาความคิดมาปรุงแต่งเนี่ย และโดยเฉพาะถ้าว่าเรานะ ใช้ตาในเนี่ยมาดูนะตาในนี่คือสติ ในการที่เรามา ปฏิบัติที่นี่เนี่ยนะ ความรู้เนี่ย เรื่องกายเรื่องใจนี่สำคัญมาก หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกายและใจของเรา โดยเฉพาะความรู้ที่เกิด ในแต่ละขณะแต่ละขณะจากการที่เรา สังเกต ตรงนี้เนี่ยสำคัญไม่น้อยไปเลยไม่น้อยไปกว่า สิ่งที่เราปรารถนาเช่นความสงบนะ จริงๆแล้วเนี่ยสงบนี่ยังไม่สำคัญเท่ากับ การรู้นะ ซึ่งเริ่มจากความรู้สึกตัวหรือการรู้ทัน หรือว่าความระลึกรู้ ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันอย่างที่พูดไปเมื่อวาน ความสงบที่มันเกิดจากการไม่รู้เนี่ย เช่นปิดตา หรือว่าปิดโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอยู่ในห้องที่ปิดประตูหน้าต่างติดแอร์ ไม่ต้องไปรับรู้เสียงโหวกเวก ข้างนอก ไม่ต้องเห็นอะไรผ่านไปผ่านมา รวมทั้งการพยายามบังคับจิตให้มัน ไม่คิด ด้วยการให้จิตมาจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นลมหายใจบ้าง หรือว่า ท้องที่พองและยุบ หรือเท้าที่ก้าวเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าว แถมมีคำบริกรรมเพื่อกำกับไม่ให้มัน เพ่นพ่านออกไปข้างนอก ไอ้ความสงบที่เกิดขึ้นจากการไม่รู้แบบนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ แต่ว่ามันเปราะบาง เพราะว่าพอออกไปรับรู้ออกไปเห็นออกไปได้ยิน ออกไปเจอผู้คน ไอ้ความสงบที่มีอยู่เนี่ยมันก็ สามารถจะแตกกระเจิงได้ บางทีไม่ใช่ความสงบแตกกระเจิงอย่างเดียวนะสติแตกด้วยนะ อย่างคนที่ปฏิบัติ นะเพราะความสงบเนี่ย พอกลับไปบ้านเนี่ย เจอลูก นะเจอสามี เจอภรรยา ส่งเสียงดัง ทำอะไรไม่ถูกใจ ไอ้ความสงบที่มีอยู่นี่มันละลายหายไปเลย กลายเป็นความหงุดหงิดกลายเป็นความโกรธ ไม่ใช่แค่ความสงบ กระจายหายไปนะแต่สติก็แตกไปด้วยเพราะว่า พอโกรธมากๆก็หลุดปากด่าไป นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามา ให้ความสำคัญกับการรู้ นะ แล้วก็สร้างตัวรู้ให้มากขึ้น จากการปฏิบัติในแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ย มันจะช่วยทำให้เรามีฐานในการรักษาใจ ให้มีความสงบได้ดีกว่ามั่นคงกว่า นะ รู้เนี่ยที่ว่านี่คือรู้อะไรนะไม่ใช่รู้ ภาพที่เห็นทางตา เสียงที่ได้ยินทางหู หรือว่า รสที่สัมผัสทางลิ้น แต่มันคือการรู้ หรือรู้ทันความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น นะ มันเป็นการรู้ที่ลึกนะแล้วก็สำคัญมาก เพราะว่าถ้ารู้ทันความคิดและอารมณ์เนี่ย มันก็ทำให้ความคิดและอารมณ์เนี่ยไม่ สามารถมารบกวนครอบงำจิตใจได้ มีความคิดหรือมีอารมณ์ เช่นความหงุดหงิดความโกรธเนี่ย เกิดขึ้นในใจมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทุกข์ ไม่ได้แปลว่าเราต้องว้าวุ่นฟุ้งซ่านเสมอไปนะ มีความโกรธ แต่ถ้าไม่ปล่อยให้ความโกรธครองใจ มันก็ไม่รุ่มร้อน มีความเศร้าเกิดขึ้นแต่ไม่ปล่อยให้ความเศร้าครองใจ มันก็ไม่ห่อเหี่ยวนะ อันนี้คือ ความรู้หรือความจริงนะที่คนมักจะไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ และความโกรธมันครอบงำใจไม่ได้หรือว่าทำให้ ใจเราเป็นทุกข์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าแม้มันเกิดขึ้นแต่ว่าเรารู้ทัน หรือว่าเราเห็นมันนะเราเห็นมัน นะ มันก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้ อย่างที่ครูบาอาจารย์ว่าเนี่ยถ้าเห็นนะ มันก็ไม่เข้าไปเป็น ถ้ารู้ทันนะ แม้มีความคิดมันก็ไม่หลงคิด แม้มีอารมณ์มันก็ไม่ติดอารมณ์ ไอ้ที่หลงคิดแล้วก็ติดอารมณ์เนี่ยนะเพราะว่ามันไม่รู้ทัน ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เป็นเพราะไม่มีความคิดและอารมณ์เกิดขึ้นนะมันมี แต่ถ้ารู้ทัน เห็นมันเนี่ยมันก็ไม่หลงคิดก็ไม่ติดอารมณ์ แต่ที่เป็นปัญหาเพราะว่าไม่รู้ทันนะ มีความคิดเขาก็เลยหลงเข้าไปในความคิด พอมีอารมณ์ ก็เข้าไปเสพติดอารมณ์หรือเสวยอารมณ์ หรือปล่อยให้อารมณ์นี้มันเผาผลาญใจบีบคั้นใจกรีดแทงใจ มันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้น ที่ต้องเข้าใจนะว่าเนี่ย ไม่ใช่พอมีอารมณ์หรือความคิดเกิดขึ้นแล้วใจเราจะเป็นทุกข์ทันทีนะไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเรา ทำอย่างไรหรือมีท่าทีอย่างไรหรือปฏิบัติอย่างไรกับความคิดและอารมณ์นั้น ถ้าว่ารู้ทัน นะหรือรู้แบบรู้เฉยๆรู้ซื่อๆเนี่ย มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่รู้ทัน ไหลตามมัน คล้อยตามมันหรือว่าผลักไสมัน กดข่มมัน รวมรันพันตัวกับมัน อันนี้แหละนะ ที่จะทำให้มันเข้ามาครองใจเรียกว่าเข้าทางมัน เพิ่มอำนาจกับมัน อะไรเกิดขึ้นกับใจเราไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา มีท่าทีกับมันอย่างไรหรือเราปฏิบัติกับมันอย่างไร และสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยปฏิบัติกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องคือ ตัวรู้นะ รู้ทัน นั่นคือการมีสติและมีความรู้สึกตัว และการที่เราจะรู้ทันความคิดและอารมณ์ได้อย่าง รวดเร็วคล่องแคล่วเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งนะที่เราจะต้องฝึกต้องเรียนรู้คือว่า อนุญาตให้ ความคิดและอารมณ์เกิดขึ้นได้ อนุญาตให้ใจเนี่ยมันจะ คิดปรุงแต่ง อย่างไรก็ได้ อันนี้อาจจะสวนทางกับความเข้าใจของหลายคนนะ เพราะคิดว่าพอมาปฏิบัติแล้วเนี่ยมันต้องไม่ปล่อยให้ ใจมันคิดสารพัด หรือไม่ยอมให้มีความคิดอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น จะต้องเข้าไปควบคุมต้องเข้าไปจัดการเข้าไปบงการมัน ไม่ให้คิดชั่วไม่ให้มีความคิดฟุ้งซ่าน อันนั้นก็อาจจะใช้ได้นะสำหรับ ในบางกรณีแต่เวลาเรามาปฏิบัติที่นี่เนี่ย เราจะ ใช้วิธีที่อนุญาตให้ ความคิดและอารมณ์เกิดขึ้นได้อนุญาตให้ใจมันไหลไป นะ แต่ว่าสิ่งที่ เราทำก็คือว่ารู้ทัน ความคิดและอารมณ์หรืออากัปกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ นะเราจะไม่เน้นการบังคับจิต ให้สงบแต่เราจะมารู้ทันจิตแม้มันจะไม่สงบแม้มันจะไม่นิ่ง จะให้รู้ทันแบบนี้ได้ไวๆเนี่ยมันก็ต้องอนุญาตให้ ใจมันคิดนั่นคิดนี่ไปได้หรือใจมันส่งออกนอก นะไม่ต้องไปบังคับมัน หลวงพ่อเทียนบอกว่าเนี่ยถึงกับบอกว่าเนี่ยอย่าไปห้ามคิดนะ มันจะคิดก็เป็นเรื่องของมันแต่เรายังไม่ไปคิดไปไม่คิดไปกับมัน แต่ให้รู้ทัน ใหม่ๆมันก็รู้ไม่ค่อยทันหรอก คิดไป100แต่รู้แค่10หรือรู้แค่5แต่ไม่เป็นไรนะก็ทำไปเรื่อยๆตรงนี้แหละที่มันจะ ไม่ถูกใจนะของหลายคน เพราะว่า อยากจะเข้าไป เล่นงานความคิด ที่ฟุ้ง หรืออารมณ์ที่เป็นอกุศล ถ้ามันฟุ้ง ก็ยิ่งต้องเบรกต้องห้ามมัน เคยมีคนถามมีลูกศิษย์ถามหลวงพ่อชานะ ว่า เวลานั่งสมาธิเนี่ยใจมันเตลิด ภาวนาอย่างไรนะ ใจจึงจะสงบ หลวงพ่อชาตอบว่าท่านบอกว่า มันเตลิดก็ช่างมัน เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดคิดไปเอง ฮะถ้าไม่ได้บอกว่าไปห้ามคิดนะ ไม่ได้ไปบังคับมันไม่ให้คิดไม่ให้เตลิด มันจะเตลิดก็ช่างมัน อันนี้อาจจะตรงข้ามหรือว่า ไม่ตรงกับหลายคนที่ไปเข้าใจว่าการปฏิบัติการเจริญสติการฝึกจิตต้อง ไปควบคุมจิตนะไม่ให้มันกระดิกกระเดี้ย ไม่ให้มัน วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ ที่จริงเนี่ยมันจะวิ่งไปก็ไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่า ต้อง ชวนให้มันกลับมา อยู่บ่อยๆ หลวงพ่อคำเขียนท่านบอกว่าเนี่ย มันจะเก่งก็ตรงที่มันกลับมานี่แหละ นะ จะไปวัดความเก่งความก้าวหน้าด้วยการที่มันไม่ไป บางคนที่ไปวัดความเก่งหรือความก้าวหน้าเนี่ยจิตมันต้องไม่ไปนะ ไม่ไปคือไม่ออกนอกตัวนะ แต่หลวงพ่อเขียนบอกว่าเนี่ย ไม่ใช่นะ มันเก่งก็ตรงที่มันกลับมาหรือว่า ความก้าวหน้าที่ว่าให้มันกลับมาไวๆ กลับมาเร็วๆผู้อย่างคือได้ผู้อย่างก็ได้คือไปก็ไปไม่ว่าให้กลับมาไวๆไปไม่ว่านะแต่ให้กลับมาไวๆหรือว่าจะฟุ้ง จะปรุงก็ ไม่ว่าแต่ขอให้รู้ทัน ในตัวรู้เนี่ยสำคัญนะรู้รู้รู้ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับใจ เพราะฉะนั้นเราต้องอนุญาตให้มันไป นะเหมือนกับ เราจะเก่งได้เราต้องยอม ที่จะทำผิดนะการบ้านเนี่ย ถ้าเรากลัวผิด เราจะไม่ฉลาด เจอการบ้านมันจะยากไงเราก็ ปลุกปั้มกับมันโดยที่ไม่กลัวผิด เพราะว่าผิดมันก็เป็นครูนะ ผิดมันเป็นครู งั้นถ้าเกิดว่าเรา กล้าที่จะหลง นะแต่ว่ากลับมารู้ภายหลัง รู้ว่าหลง อันนี้ดีกว่า ดีกว่า สงบแต่ไม่รู้ ฟุ้งแต่รู้นี่ดีกว่า งั้นก็ต้องอนุญาตนะให้ มันฟุ้งอนุญาตให้มัน ไหลไป ตามธรรมชาติของมัน แต่ขอให้เรารู้และรู้ทันแล้วก็แค่เพราะการรู้ทันนั่นแหละที่จะพามันกลับมา และตัวที่จะรู้ทันก็คือสติ สิ่งที่เราทำคือการ ส่งเสริมให้สติ ทำงานได้เต็มที่ หรือให้โอกาสกับสติในการทำงาน เราอย่าไปทำงานแทนสตินะ อย่าไปทำงานแทนสติ เหมือนกับเจ้านายเนี่ยนะ ต้องรู้จักให้โอกาสลูกน้องทำงาน แม้ลูกน้องอาจจะไม่เก่งทีแรก อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าเจ้านาย แต่ถ้าให้โอกาสเขาเรื่อยๆเขาก็จะทำได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เช่นเดียวกับพ่อแม่เนี่ยให้ลูกทำงานบ้านจะเป็นล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน ใหม่ๆเนี่ยมันไม่สะอาดไม่เรียบร้อยหรอก ไม่เหมือนพ่อแม่ทำ แต่ถ้าให้โอกาสเขาทำบ่อยๆให้โอกาสเขาทำบ่อยๆเขาก็ทำได้ดี ก็ทำได้เป็นระเบียบจะเนียบมากขึ้น จนอาจจะทำได้ดีกว่าพ่อแม่ก็ได้ สติก็ต้องการโอกาสนะจากเรานะ ก็เคยมีการทดลองนะ เอาหนูเนี่ยมาปล่อยไว้ ในห้องนะที่ทำทาง วกวนเหมือนเขาวงกต แล้วก็เอาอาหารเนี่ย ที่มันชอบเนี่ยถั่วก็ดีเนยก็ดี มาไว้ตรงมุมห้องเนี่ย แล้วปล่อย หนูเข้าไป ในห้องนั้นโอ้ทีแรกมันใช้เวลานะกว่ามันจะหาเจอเพราะว่ามันเจอทางตันเจอทางหลอก เนื่องจากเป็นเขาวงกตนะ แต่ว่าถ้า ปล่อยให้มัน นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้โอกาสมันทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำซ้ำๆแม้จะเปลี่ยนที่เปลี่ยนจุดให้อาหารวางอาหาร เพราะว่า มันจะหาอาหารได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เพราะอะไรเพราะมันมีประสบการณ์ ขนาดหนูเนี่ยนะซึ่งมันสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันยังเรียนรู้ นะได้ไว จากประสบการณ์นั้นนับภาษาอะไรกับสติ ในใจเราเนี่ย ถ้าให้โอกาสเขาทำงานนะ เขาก็จะหา ตามหาความคิด ตามหาจิตที่มันหลง เข้ารกเข้าพงได้อย่างรวดเร็ว บางทีจิตมันก็หลงเข้าไปในอดีตหรือถลายเข้าไปในอนาคต แต่ว่าสติเนี่ยถ้าเราให้สติทำงานนะสติมันจะตามหาจิต และพาจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ใหม่ๆก็ช้า คิดไป10 เรื่องแล้วถึงค่อยมา รู้ว่ากำลังเดินอยู่ค่อยมาระลึกได้ว่ากำลัง สร้างจังหวะอยู่ หรือกำลังกินข้าวอยู่ แต่ถ้าว่าเราไม่ท้อนะเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดินไป ชั่วโมงแล้วชั่วโมงแล้วยกมือ แล้วยกมือแล้วเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง ทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยสติมันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นใจมันคิดเผลอคิดไปได้สัก9เรื่อง สติก็ระลึกได้ ว่ากำลังทำอะไรอยู่หรือว่ารู้ทัน และต่อไปมันก็จะรู้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น มันเป็นการรู้เองนะ ไม่ใช่ตั้งใจรู้อย่างที่พูดเมื่อวาน ไม่เหมือนกับการระลึกเรื่องเกี่ยวกับอดีต นะ ระลึกว่าเราวางรองเท้าไว้ตรงไหนกุฏิเราอยู่ตรงไหน จะระลึกได้ มันต้องตั้งใจนึกสักหน่อย หรือว่าคุยอะไรกับเพื่อนเมื่อบ่ายนี้ จะระลึกได้ ต้องตั้งใจนึก แต่การระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยหลังจากที่เผลอไปเนี่ย มันเกิดขึ้นเองนะ มันนึกขึ้นมาได้เอง มันไม่ได้เป็นเรื่องของเจตนาหรือการ ตั้งใจ แต่ว่า เราสามารถ สร้างบรรยากาศหรือสร้างเหตุปัจจัยเพื่อช่วยสติทำงานได้เร็วขึ้น เหตุปัจจัยอันนี้คือการทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆ แล้วก็ไม่ไปหาเรื่องที่ไปปรุงแต่งความคิดให้ความคิดมันเตลิดเปิดเปิงไปมากเกินไป เช่นไม่พูดคุยกันไม่ไป เล่นโทรศัพท์มือถือ นะ แล้วก็รวมทั้งการ ที่ใช้ตัวความรู้สึกเนี่ย ความรู้สึกที่ว่าเนี่ยคือรู้สึกทางกายเนี่ย ไอ้ความรู้สึกทางกายนี่มันช่วยทำให้สติกลับมานะ เราสังเกตไหมเวลาเราใจลอยฝันกลางวัน แล้วจู่ๆมีคนมาแตะมือเรามาแตะไหล่เรา ทันทีที่เรารู้สึกว่ามีคนมาแตะตัวเรานี่ ใจที่มันไหลไปนี่มันกลับมาเลยนะ มันกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเกิดสติขึ้นมา นี่เพราะการสัมผัสนี่เพราะความรู้สึกทางกายมันเป็นตัวสะกิดใจ ให้กลับมา จากความหลงกลับมาความสู่ความรู้สึกตัว ที่เราปฏิบัติก็เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ความรู้สึกที่เพื่อน มาแตะเรา แต่ใช้ความรู้สึกที่เราทำขึ้นมา นั่นคือการเดินการยกมือ นี่คือเหตุผลทำไมเราจึงมีการยกมือมีการเดินมีการเคลื่อนไหว ทีแรกเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราเคลื่อนไหวเรายกมือเนี่ยนั่นแสดงว่าใจอยู่กับเนื้อกับตัว ไอ้ความรู้สึกทางกายเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดตัวบ่งชี้ว่าเรา มีความรู้สึกตัวหรือใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะถ้าเราไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวนั่นแสดงว่าใจลอยไปแล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกว่ากำลังเดินรู้สึกว่าเท้าขยับมือเขยื้อน นั่นเป็นตัวชี้วัดบ่งชี้ว่าใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวคือมีความรู้สึกตัว นะ แต่ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแค่ตัวชี้วัดว่าเรากำลังรู้สึกตัว แต่มันจะเป็นตัว สะกิดให้ใจเนี่ยที่ไหลที่ลอยเนี่ยกลับมารู้สึกตัวได้ เช่นกำลังเดินอยู่ และไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่ากำลังเดินเพราะใจลอย พอมันคิดมันลอยไปถึงจุดหนึ่งมันเกิดรู้สึกขึ้นมาว่าตัวขยับเท้าขยื่น ตรงนั้นแหละนะมันก็เหมือนกับเป็นตัวสะกิดให้ใจเนี่ยกลับมารู้เนื้อรู้ตัว กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองสังเกตดูเนี่ย ถ้าเราเดินถ้าเรายกมือเนี่ยเราจะรู้ตัวได้ไวกว่าเราอยู่นิ่งๆ เพราะว่าความรู้สึกตัวที่ยก ความรู้สึกทางกายที่ยกมือที่ เดินเนี่ยนะ ทำไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นตัวสะกิด ให้ใจที่ หลงใจที่ลอยเนี่ยกลับมา อยู่กับปัจจุบันกลับมารู้สึกตัว อันนี้เรียกว่ามันเป็นตัวช่วยสติให้ทำงานได้เร็วขึ้น นี่คือเพราะทำไมเราจึงควรจะ เคลื่อนไหวกาย อย่าอยู่นิ่งๆหลวงพ่อเทียนท่านบอกอย่าอยู่นิ่งๆถ้าไม่เดินจงกรมไม่สร้างจังหวะก็คลึงนิ้วพลิกมือไปพลิกมือมา เพราะมันจะเป็นไอ้ความรู้สึกที่เกิดจากการเคลื่อนมือการขยับเท้านี่แหละ ที่มันจะเป็นตัวดึงจิตให้กลับมา อย่างที่ว่านะมันไปไม่ว่านะแต่ว่าสำคัญตรงที่ว่ากลับมา มันจะไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สำคัญถ้าว่ามันกลับมาบ่อยไหม บางคนไปวัดว่าใจไม่ไหลเลย ทำชั่วโมงนึงใจไม่ไหลเลยหรือใจไหลแค่ 2-3 ครั้ง อันนี้ไม่สำคัญเท่ากับว่า มันไหลไปแล้วมันกลับมาไวไหม อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่าเนี่ย มันเก่งตรงที่มันกลับมานะ ไม่ใช่ว่า เก่งตรงที่ไม่ไปนะไม่ใช่เก่งตรงที่มันกลับมาคือกลับมาไว กลับมาบ่อยๆเราจับหลักนี้ได้การปฏิบัติมันก็จะเป็นเรื่องง่าย